ครับลูกดวงทุกท่านครับ ท่านรู้หรือยังว่าเดือนหน้าเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยมีดาวโคจรอยู่ค่อนข้างหลายรอบพอสมควรเลยเนาะ ก้อนใหญ่ๆเนี่ยก็คือวันที่ 6 และวันที่ 7 เดือนธันวาก็คือดาวอังคารและดาวพุธเนาะ ดาวอังคารและดาวพุธเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย วันอังคารดาวอังคารเนี่ยกล้าแข็งขยันในทางอังคารย้ายวันที่ 6 ธันวาและดาวพุธย้ายวันที่ 7 ธันวาส่งผลต่อ 3 ลัคนาดังต่อไปนี้ ในเรื่องการงานการเงินความรัก เริ่มตั้งแต่ลัคนาเมษครับผมลัคนาเมษเนี่ยดาวอังคารดาว 3เป็นเจ้าเรือนตนุและมรณะ ย้ายเข้าภพสุภะ นะครับผม เป็นภพที่ 9 ในวันที่ 6 ธันวาคม เป็น 9 แก่ลัคนา ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะอริย้ายเข้าภพมรณะในวันที่ 7 ธันวาคม ภาพรวมของเมษเนี่ยนะครับผมเฉพาะ 2 ดาวนี้ก่อนนะ ก็คือ เดือนนี้เนี่ยเดือนธันวาเนี่ยหลังวันที่ 6 เนี่ยแรงมากๆเลย เหมือนเปิดดวงใหม่ เจ้าอังคารเป็นเจ้าเรือนตนุยกเข้าสู่พระ เริ่มโกอินเตอร์ละเป็นจุดเริ่มต้นของความขยับขยาย ปรับเปลี่ยนแต่ต้องเจ็บปวดหน่อยนะเพราะว่าคนเราเนี่ยพอจะเติบโตจะตัวใหญ่ตัวต้องแตกก่อนเนาะมันจะต้องมีการเจ็บปวดของมันก่อนนะครับผม เล็กน้อยไม่ใช่เรื่องเลยไม่ได้สะกิดคนเมษที่เจอความทุกข์ทรมานมานานแล้วไม่ได้สะกิด ผิวหนังเมษเลย ดังนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนครับ แต่ดาวพุธเนี่ยเข้าสู่เรือนมรณะในวันที่ 7เนี่ยจะเพิ่มการเครียดง่ายคิดเยอะมีเรื่องลับๆมีสิ่งที่ต้องไปจัดการแบบเงียบๆที่ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เข้าไปเคลียร์กลับไปสู่งานเบื้องหลังอย่างนี้ เรียกว่าอะไรอะเข้าสู่เรือนมรณะเนี่ยมรณะฟังแล้วดูน่ากลัวเนาะแต่จริงๆเป็นงานเบื้องหลังก็ได้ท่าน ส่งผลกับคนลัคนาเมษในเรื่องการงานหนึ่งเจองานเร่ง งานใหญ่แบบโผล่ขึ้นมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวมีโอกาสได้โปรเจกต์สำคัญ ด้านโปรเจกต์ด้านการเดินทาง ต่างชาติต่างภาษาเอกสารที่ทำอยู่จะต้องกลับมาแก้นะแก้แล้วแก้อีกนี่คือข้อที่ต้องเจอแน่นอนใครมีโอกาสทำสัญญาการกู้ยืมต่างๆเนี่ยจะต้องแก้หลายรอบหน่อยต้องทำใจไว้เลยไม่ได้ได้ตามที่ท่านตรงเอาไว้แน่ที่ท่านวางแผนเอาไว้แน่นอน การเงินได้เงินจากทางไกลครับงานต่างชาติงานออนไลน์ให้ผลดีมีรายจ่ายลับๆครับมีรายจ่ายรอดซ้อนรักรับแบบมีรายจ่ายซ่อนเร้น อย่างเงี้ยอาจารย์เริ่มลิ้นพันกันแล้ว ต้องระมัดระวังเรื่องการเสียเงินเพราะความไว้ใจ บางคนเจอแล้ว สารรูปมาสารภาพมา ความรักนะครับผมรักดีขึ้นนะมีโอกาสได้พัฒนาแต่ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดหน่อยเพราะดาวพุธเป็นเรื่องของการใช้คำพูดอะนะ คำพูดที่ไม่ได้คิดอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ความรักเนี่ย ท่านจะอินกับเรื่องเก่าๆหรือบางความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆหน่อย นะทั้งตัวท่านเองด้วย มีหรือยัง วันก่อนเนี่ยคนมาสารภาพด้วยว่ามีกิ๊กแอบมีกิ๊กอยู่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังยังต้องเตือนนะหนึ่งคำพูดครับ คำพูดเราจะพูดแล้วให้คนอื่นเข้าใจผิด การเซ็นงานเอกสารต่างๆมีเกณฑ์จะผิดพลาดสูงมีเกณฑ์จะผิดพลาดมีเกณฑ์ดังนั้นไม่มีเกณฑ์ได้ เรื่องลับที่เคยมีจะถูกเปิดเผย นะ โอ้โหการถูกนินทาการถูกใส่ร้ายเป็นเรื่องปกติที่เมษจะต้องเจออยู่แล้วก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องเตือนแล้วมั้งเรื่องนี้ต้องทำใจเนาะเมษเนาะ เอกสารสำคัญระวังสูญหายนะ ถัดมาคือลัคนาพฤษภ ลัคนาพฤษภเนี่ย ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศปัตตนิย้ายเข้าภพมรณะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระปุตตะย้ายเข้าภพปัตตนิคือคนรักคู่ครอง ภาพรวมของเดือนนี้ก็คือพฤษภาพฤษภเนี่ยแรง ทางอารมณ์อังคารเข้าเรือนมรณะเครียดอึดอัดอารมณ์ขึ้นลงหงุดหงิดง่ายพฤษภเดือนนี้ในเรื่องของ ความเครียดนี่เยอะเยอะมากๆแทนที่จะได้พักได้ผ่อนไม่ค่อยได้พักนะ ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิ เรื่องคู่เรื่องหุ้นส่วนขอโทษทีดาวพุธเข้าเรือนปัตตนิไม่ใช่เจ้าเรือนเข้าเรือนปัตตนิ เรื่องคู่เรื่องหุ้นส่วนเรื่องคนรักจะเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ การงานครับผมมีงานที่ต้องแก้ มีงานที่ต้องเคลียร์หุ้นส่วนสิ้นปีไม่ได้หยุดหรอก แต่ดีนะงานเก่าๆงานร้อนซ่อนเร้นเนี่ยจะทำให้ได้เงินกลับมา การเงินมีรายจ่ายเยอะครับโดยเฉพาะเรื่องคู่ลูกสัตว์เลี้ยง ชัดมาก จะได้เงินจาก partner หรือคนกลางหรือการเป็นตัวกลางในการทำอะไรสักอย่าง เจอแล้วเจอบ้างยัง ผมก็ทำนายตัวเองว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมาทางไหน <laughs> รายได้มันเข้านะแต่มันช้าครับ แต่ก็ยังโอเคที่ยังเข้าอยู่ ด้านความรักของคนพฤษภนะครับผมมีปัญหาที่ต้องปรับความเข้าใจกันสำหรับคนมีคู่แล้วระมัดระวังการระเบิดอารมณ์เพราะว่าท่านจะเจอเรื่องเครียดกันหลายๆอย่างคำพูดคำจาเนี่ยพูดปุ๊บคนเข้าใจผิดเลย คนโสดมีเกณฑ์คนเก่าจะเข้ามาสร้างปัญหา คนมีคู่ก็มีเกณฑ์คนเก่าจะเข้ามาสร้างปัญหาเจอแล้วหรือยัง สิ่งที่ต้องระมัดระวัง หุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญาคู่ศัตรู การถูกหักหลัง เตือนนะอย่าบอกว่าไม่เตือนนะ เจ็บตัวเล็กๆน้อยๆครับผม อุบัติเหตุจากของมีคม เครียดภาวะเครียดโรคกระเพาะผื่นขึ้น ภูมิแพ้ใดๆเกิดขึ้นได้ ลัคนาสุดท้ายของคลิปนี้อันได้แก่มิถุนครับ มิถุนเนี่ยดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภพันธุย้ายเข้าปุตตะบุตรบริวารหรือการริเริ่มสิ่งใหม่สุภะย้ายปุตตะพันธุย้ายปุตตะดี บางท่านบางคนมีโอกาสเปลี่ยนรถซื้อรถซื้อใหม่ต่อเติมบ้านเรือน ใช้เงินกับสิ่งพวกนี้ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนราพะกดุมภะเข้าสู่ภพพันธุในวันที่ 7 ภาพรวมดวงดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจน กดรับคำทำนายมิถุน ทุกทนทรมานมานานแล้วใช่ไหมนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนดวง ปรับเปลี่ยนพื้นดวง ดาวอังคารเข้าเรือนปุตตะ เริ่มได้โปรเจกต์ใหม่ เริ่มได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความคิดใหม่ พุธเข้าพันธุบ้านรถที่ดินเนี่ย จะมีสิ่งที่ท่านเข้าไปจัดการ และได้รับทรัพย์สินเดิมกลับคืนมา การงานโครงการงานใหม่งานครีเอทีฟงานออนไลน์เด่นมากๆมิถุนท่านที่ทำออนไลน์รีบลุยนะช่วงสิ้นปีช่วงหาเงินนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน การเงินเนี่ยรายได้เพิ่มจากงานเสริมงานใหม่ เงินได้จากครอบครัวหรือการขยายทรัพย์สิน มีรายได้ที่เกี่ยวกับบ้าน รถยานพาหนะ ตัวเลขเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ก็ให้ผลได้ดีเหมือนกัน ความรักท่านจะมีเสน่ห์มากขึ้น มีคนเข้ามาจีบ คนมีคู่จะได้คู่ จะได้คุยเรื่องร่วมอนาคตกัน พลังความรักจะหวานขึ้น เตือนเรื่องหึงหวงนิดเล็กน้อย สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนชาวมิถุน หัวร้อนใช้เงินกับความสุข คำพูดแรงกับคนในบ้านต้องระมัดระวัง ปัญหาเรื่องเด็กบุตรบริวาร คนอายุน้อยกว่า นี่คือการพยากรณ์ของลัคนาเมษ พฤษภและเมถุน หลังจากดาวอังคารและดาวพุธมีการปรับเปลี่ยนย้ายวันที่ 6 และวันที่ 7 กดรับคำทำนายครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี และอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดทุกๆอย่าง กดให้ผมเหอะ มันได้ประโยชน์กับตัวผมเองนะ ก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็กราบขอ ความอนุเคราะห์จากพี่ๆทุกๆท่านด้วย ขอบคุณมากๆครับ สวัสดี